มาเข้าลายอยากอายว่า
อืม เสียงมันใส่ได้เขาฟังแต่เสียงอย่าเบิ่งหน้ามัน
เขาบ่เอาเนื้อสะเม็น
สำนวนคำคมคารมหวานเขาบอกเอาเนื้อสะเม็นหรือบางสิ่งมันมีพอหีบเพื่อ
โอ้ยจากว่ากำหรือเว้นเนียนกันอยู่แท้ๆสั่งไล่น้องนอกข้างนี
โอ้ยคำมากูเลยนี้จะเห็นแต่ที่แรกพุ่น
้
เขาบอกน้ำนนเติบก็ถือว่าบุญหัวไม่ยังละตอน
พี่นางเอ๋ย
เสียงเขาขี่ฟ้าลิบ แล้วมึงโตคนกวนลูกนกจอกตกหั่ง บินก็บ่ขึ้นแล้วมึงปากกว้างจังหวิงนี่ไหม